ซอสอเนกประสงค์ของเรานะครับ อันนี้ก็ผัดหมูกระเทียมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ใช้นะครับ ก็ใส่ขวดหรือใส่โหลนะครับ หาฝาปิดเก็บในตู้เย็นนะครับ เก็บได้นานพอสมควรครับ นะ แค่นี้จบแล้วได้หมูกระเทียม 1 จานแล้วนะครับ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับ อันดับแรกนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ ประมาณ100 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ตั้งไฟนะครับ นี่จะทำซอสที่เป็น ซอสอเนกประสงค์นะครับสูตร2นะ ซึ่งสูตร1ผมเคยทำไปแล้วนะครับสูตรนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างจากสูตรนี้ นิดหน่อยนะครับตรงเครื่องปรุงนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะชอบ สูตรนี้มากกว่าทุกสูตรนะครับเพราะว่า มันอร่อยกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นหอมมากกว่านะครับตั้งน้ำนะครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับอันดับแรกนะ ประมาณ2ช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับผมจะตามด้วยตัวน้ำตาลมะพร้าวละลายนะครับ ประมาณ1ทัพพีนะครับ เนี่ยก็คือน้ำตาลมะพร้าวทั่วไปนะครับ แล้วก็เอาไปละลายกับน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ กะตวงได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เป็นก้อนอ่ะ มันจะกะตวงยากเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ พวกตาชั่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะใช้เนี่ยทัพพีหรือว่าช้อนโต๊ะนะครับซึ่งทุกคนสามารถหาได้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้สะดวกนะครับก็ ละลายน้ำตาลนะครับกับตัวผงปรุงรสก่อนเลยนะครับ ก็ รอให้น้ำเดือดนะครับผมจะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้ประมาณ3ทัพพี นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ3ทัพพีเท่ากันนะครับ สูตรนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใครทำก็ อร่อยนะครับนะ ไม่ว่าจะแบบว่าไปเปิดร้านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้สูตรนี้ได้เลยนะ ง่ายมากๆด้วย จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ พริกไทยนี้ผมจะใส่ประมาณครึ่งทัพพีนี้นะครับ หรือว่าประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็รอให้ทุกอย่างละลายนิดนึงนะครับจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมนะครับกระเทียมไทยตำนะครับ นี่ผมจะไม่เอาไปผัดนะครับผมจะใส่ลงไปเลยเพื่อเอาแค่กลิ่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยแนะนำนะครับว่าเวลาเอาไปผัด อะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำให้เพิ่มกระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันอีกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่ ลงไปเพื่อให้มันแบบว่า มันมีกลิ่นหอมในตัวน้ำซอสของเราด้วยนะครับ จากนั้นก็อีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญนะครับก็คือ ผงฮอนดาชินะครับ นะสำหรับใครทำสูตรนี้แนะนำให้หามาใส่นะครับซึ่งจริงๆตัวผงฮอนดาชิมันไม่ได้หาซื้อยากนะครับตามห้างต่างๆก็มีนะครับมันเป็นผงแบบผงซุปปลาแห้งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงแบบ อย่างที่คิดนะครับแนะนำให้ลองหามาใส่นะครับ เวลาเราไปผัดผักหรือผัดอะไรก็แล้วแต่กลิ่นมันจะหอมมากนะครับมันจะอร่อยแบบ อร่อยมากๆอ่ะอยากให้ลองแล้วแบบว่า หลายคนจะติดใจกับ ฝีมือเราแน่นอนนะครับนะอันนี้ก็ ค่อนข้างแบบว่า เข้มข้นนะครับนี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยให้สังเกตดูซอสมันจะเริ่มแบบข้นๆนะแล้วก็ เนี่ย เกือบใช้ได้ครับ ค่อยคนไปด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นี่เสร็จแล้ว นะครับนะก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ซอสเราเริ่มเย็นนะครับผมก็จะมาลองผัดให้ดูนี้ก็จะผัดเมนูง่ายๆก็เป็น หมูกระเทียมนะครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อยนะครับวันนี้ผมผัดไม่เยอะเนาะก็คือแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับใครเปิดร้านก็ ใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวซอสนะครับพอเย็นนะเราสามารถเก็บใส่ถุงหรือเก็บใส่ขวดอะไรที่มีฝาปิดสนิทเนี่ยเก็บได้ประมาณ3-4 อาทิตย์เลยนะครับนะ พอกระเทียมเริ่มหอมผมก็ใส่หมูลงไป นี่ผมจะลองผัดให้ดูนะครับง่ายๆ พอหมูเริ่มสุกนะครับใส่ ซอสอเนกประสงค์ของเราลงไปเลย เดี๋ยวจะไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้เพราะว่าซอสเราค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ เติมน้ำไปนิดนึง เติมอีกนิดนึงเหรอหมูเยอะเหมือนกัน ขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับซอสตัวนี้อาจจะต้องผสมน้ำหน่อยเนาะเพราะว่ารสชาติเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า เข้มข้นนะครับ เนี่ยรสชาติเนี้ยใช้ได้นะผมขอเติม สีนิดนึงนะครับ นี่นะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป นะ แค่นี้จบแล้วได้หมูกระเทียม1จานแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับซอสอเนกประสงค์ของเรานะครับอันนี้ก็ผัดหมูกระเทียมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ใช้นะครับก็ใส่ขวดหรือใส่โหลนะครับหาฝาปิดเก็บในตู้เย็นนะครับเก็บได้นานพอสมควรครับเวลาจะใช้ก็แบ่งมาใช้หรือว่าจะผัดอะไรเนี่ยก็เอาออกมาทั้งเย็นๆแล้วก็ผัดได้เลยนะครับไม่ต้องมาอุ่นให้ร้อนอีกทีนะครับนะก็ลองไปทำดูครับนะเดี๋ยวผมชิมอันนี้ให้ดูก็คือแค่แบบว่าเอาไปผัดหมูกระเทียมนะครับง่ายๆเลย ต้องบอกว่า อร่อยมากแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับนะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือเราไม่ได้ใส่น้ำปลาเราใส่แบบฮอนดาชิลงไปอ่ะเป็นผงน้ำซุปปลาแห้งของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็กลมกล่อมนะครับนะอยากให้ไปลองทำดูนะครับสามารถใช้ทำผัดกินที่บ้านหรือว่าให้ใครผัดก็ได้นะครับหรือว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ที่ร้านอาหารก็ได้นะครับก็ลองมาทำดูนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ